อาบน้ำล้างก่อนล้างล้างตาก่อน จัดหนักเหลือเกิน สองครับ ข้างล่างมีแต่ของนะแค่นี้มันพอครับ ไม่ได้เลยครับ ของเรากลับมาที่เอง อ้าวจับคนกลับมาเหรอ สอง
ครับเอ่อรถจักรยานยนต์ที่หายนะครับเอ่อไปจอดตรงนี้ได้ยังไงเรารู้ได้ไงว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเราหายครับ
อ๋อ พอดีว่าจะลงมาทำงานน่ะค่ะ จอดตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
พอจะลงไปทาง
ครับ
ทำงาน
ครับ
ลงมาไม่เจอรถอะค่ะ
อืม
ก็เลยไปแจ้งความไว้ ยังไงก็ต้องหายแน่
ครับ
ๆ
ครับอืม
พอไปแจ้งความก็มาไล่ดู ขอกล้องวงจรปิดดูในซอยค่ะ ก็มีรถกระบะ
อืม ครับ
มีผู้ชาย สอง คนมายกเอาขึ้นรถไปอะค่ะ
อืมอืมแล้วจอดตรงนี้ประจำไหมครับหรือไงครับ
จอดตรงนี้ประจำอยู่แล้วค่ะ
อืม
ปกติมันจะมีรถกระบะคันหนึ่งของน้าเขาจอดขวางอยู่
ครับ
แต่ว่าเขาทำท่อ ก็เลยเอาไปจอดที่อื่นค่ะ
ครับอ๋อรถที่จอดอยู่ตรงนี้ประจำเนี่ยเราได้ล็อกกุญแจนิรภัยอะไรไหมครับหรือว่าล็อกแต่คออย่างเดียว
ล็อก ล็อกแต่คออย่างเดียวค่ะแล้วก็เป็นล็อกรีโมต
อ๋อล็อกคออย่างเดียว
ล็อกอะไรอะ
อ๋อช่วงที่หายเนี่ยหายช่วงเวลาไหนอะครับ
ดูในกล้องวงจรปิดประมาณตี สาม จะตี สี่ อะค่ะ
อืมในระหว่างนั้นก็เรากำลังจะเลิกงานเพื่อจะไปทำงาน
ค่ะ เราก็นอนอยู่ พอดีตอนเช้าจะตื่นมาทำงานก็ไม่เจอรถแล้ว ก็คิดว่ายังไงก็หายแน่
อืม อืมหายวันที่เท่าไหร่นะครับของคืน
ๆหาย ค่ะ วันที่ แปด
ของวันที่แปด
เมื่อวาน
อืมครับ
ตอนเช้ามืด
อ๋อ อ่าลักษณะที่เขาเอ่อมาขโมยเนี่ยเขาเขาเริ่มปฏิบัติการยังไงเขาจากที่ดูในกล้องวงจรปิดนะครับ
จากที่ดูในกล้องวงจรปิดนะคะ ก็เอารถมาเทียบท่าตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีผู้ช คนนึงมาเข็นเข็นออกไปแล้วก็มีอีกคนมายืนรอแล้วก็ยกขึ้นรถใส่รถกระบะไปเลย
โอ้ใส่รถกระบะพอจำได้ไหมครับว่ารถกระบะแล้วสีอะไร
รถกระบะเป็นโตโยต้าสีขาวค่ะข้างหน้าจะเปลี่ยนเป็นแบบคาร์บอนนะคะเหมือนรถแต่งเหมือนรถวัยรุ่นนะคะ
อืม อื มครับอืมรถที่เราหายเนี่ยของเราเรายี่ห้ออะไรสีอะไรทะเบียนอะไรครับ
เอ่อ Honda พี ซี เอ็กซ์ ค่ะสีดำเงาทะเบียนหนึ่งกไก่
อืม
พจจุฬา
ครับผม
เจ็ดห้าสี่เจ็ดค่ะ
อืม
มหาสารคาม
ครับรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับที่มากันสองคนนะครับ
ประมาณน่าจะวัยรุ่นอยู่ค่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้เพราะว่าอย่างแต่งตัวแบบดูวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เลยเหมือนแบบติดแว้นอะไร
อืม อืม ครับอืมหลังจากที่รถเราหายเนี่ยตอนตอนนี้เรามีความเดือดร้อนอะไรไหมครับช่วงนี้
มีค่ะมีความเดือดร้อนเรื่องตามรถนี่แหละค่ะเพราะว่ารถมันไม่มีประกัน
อืม
เหมือนก็ต้องส่งงวดกุญแจเปล่า
อืมครับอืมเราเดือดร้อนเรื่องการใช้รถของเราที่เราหายอะไรไหมครับ
เดือดร้อนค่ะเพราะว่าต้องใช้รถไปทำงานทุกวัน
เราทำงานที่ไหนครับเป็นเป็นพนักงานหรือเป็นอะไร
เป็นพนักงานบริษัท
อ๋อพนักงานบริษัทอ๋อตอนนี้ก็ไม่มีรถที่จะใช้
ใช่ค่ะ
เราอยากจะฝากเรื่องนี้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรไหมครับให้เร่งรัดคดีนี้
ค่ะฝากเร่งตามให้หน่อยนะคะยังไงก็เดือดร้อนเนาะของของเราเราก็อยากจะได้คืน
ครับอืมส่วนคนร้ายที่เอาไปเนี่ยครับอืมเราเราคิดยังไงถึงถึงกล้ามาเอารถของเราแล้วยกรถใส่กระบะเราเรารู้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โถชีวิตนี้ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วมั้งจริงๆมาขโมยของคนอื่นน้ำพักน้ำแรงของเราเนาะพี่เราก็อยากจะได้รถเราคืนอ่ะ
ครับเมื่อเหมือนว่าเจาะจงรถของเราเลยเหรอครับหรือไงครับ
ใช่จอดอยู่เนี่ยสามคันจอดเรียงกันสามคันรถรถหนูจอดในสุดแล้วก็
สามคัน อืม
มีรถคันนี้ป้าข้างบ้านแล้วก็มีรถแฟนอีกจอดอยู่อีกคันหนึ่งแต่เลือกเอาคันในสุดเลยอ่ะ
อืม อืม อ๋อคันสุดเลย
ถอยออกมายกออกมา
อืมมันแปลกไหมครับเลยที่เหมือนกับว่าคล้ายลักษณะตั้งใจแล้วยกยกใส่รถกระบะเลย
ใช่ค่ะแบบว่าน่าจะดูมาแล้วเพราะว่ารถจอดตรงนี้ประจำแบบว่ารู้เลยอ่ะเพราะว่าถอยออกมาก็ยกขึ้นรถแบบ
อืม อืม
เหมือนเตรียมการมาแล้วอ่ะพี่
ครับ อืมหลังจากที่หายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาที่เกิดเหตุบ้างไหม
ไม่มาเลยค่ะ
อ๋อไม่มาเลยครับอืม
ไม่ได้มา
เราต้องมาแล้วก็เราไปมอบกล้องวงจรปิดให้ตำรวจเองเลย
ใช่ค่ะก็คือให้เบอร์โทรติดต่อมาแล้วก็ส่งก็ add ไลน์ไปค่ะส่งกล้องวงจรปิดที่ว่าหนูตามเองส่งให้ตำรวจทางตำรวจก็บอกขอบคุณแค่เนี้ยค่ะแล้วก็บ่ายสามของเมื่อวานก็โทรมา
ครับ อืม อืม ครับ
บอกว่ารถรถคันกระบะคันนี้เห็นออกไปทางอยุธยาหนูก็งงว่ารู้ได้ไงเนี่ยเมื่อคุณไม่ได้มาตามกล้องตั้งแต่ตอนแรกถ้าคุณรู้ขนาดนั้นคุณตามรถให้เราไม่ได้หรอ
อืม ครับ อืม อืม
เพราะว่าเห็นแล้วอะว่ารถออกไปทางอยุธยาแต่ก็เฉยพอวันนี้ติดต่อไปก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ครับ อืมก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไร
ใช่ค่ะก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเลย
อืมครับ ครับเอ่อรถที่จอดไว้เขาเขาเริ่มเขาทำงานกันยังไงครับ
ก็มีคนนึงอะค่ะมายกรถตรงนี้
ยกรถมานี่เหรอครับ
ค่ะยกรถลงมาตรงนี้แล้วก็มีรถกระบะจอดรออยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ยกขึ้นรถแล้วก็ขับไปประมาณกลางๆซอยก็
อ๋อเขามุ่งหน้าไปทางนี้เหรอครับ
ค่ะมุ่งหน้าไปทางนี้ค่ะแล้วเหมือนขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็อีกแป๊บหนึ่งก็วนรถกลับมาออกทางเดิม
อ๋อ อ๋อวนกลับมาแล้วก็ออกถนนใหญ่นู่นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนที่มาครั้งแรกได้ดูได้ย้อนดูในกล้องไหมครับว่าเขามาจอดเริ่มต้นจอดยังไงครับ
ก็คือจอดเลยค่ะจอดแป๊บหนึ่งแล้วก็ยกเลยไม่ได้มองไม่ได้อะไรเหมือนดูไว้มานานแล้วอะค่ะ
จอดเลย อืม อ๋อ
เพราะว่ารถจอดตรงนี้ประจำ
จอดนี่ประจำ อืมโอเคครับผมครับ